สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เลี้ยวเข้ามาปากทาง
FC ครับเขานี้ว่าซั่น
ที่จะไป
เดี๋ยวพาไปว่าซั่น
ที่พักแรมค่ะพี่น้อง
โอ้มีผู้
วัดเอียงของผู้ใหญ่ น้องชมพู
รัตนชุมพู
รัตนชมพูค่ะพี่น้อง
มีคนมานำทางแล้ว
นี่
ที่เพิ่นมารับลูกเพิ่น
<laughs> มีมอเตอร์ไซค์นำทางอีกแล้ว บ่ลวงกันเลย
บ่ลวงก็เลยบ่รวย
บ่ลวงกันเลยประจำ โปรแกรมเฮาก็คือพักแรมอยู่ที่วัดค่ะพี่น้อง
สวนยังบ่ใส่มือ ทุเรียนหรือบักหลา
เงาะสวนมะเงาะค่ะพี่น้อง
ที่เหยียบเบรกทาอยู่บนไฟแดงมากๆเลย นำทางเลย
ผู้นำทาง เราอยากนำทางค่ะพี่น้องเอา
คืองาน
สวนเงาะโอ้ยสวนเงาะเอา
แต่ง
สวนเงาะสวนทุเรียนค่ะพี่น้องนะ
บอกมีคนนำบ่ได้น้อย
ตอนสอน FC ก็พ่อ FC เอาไป
อีสโอ้มีโฮมสเตย์ด้วย
พาไปแล้วพี่น้อง บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะได้รายงาน FC รับทราบว่า มาพักแรมเป็นยังไง ที่แสดงก็ที่พักแรมมองเดียวกันค่ะพี่น้อง
โอ้มีทางรถไฟด้วย เราจะได้ข้ามทางรถไฟ
เอาข้ามทางรถไฟมา
คือมีทางรถไฟ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาข้ามทางรถไฟมาสิ เอา
ทางรถไฟจะไปภาคตะวันออก
200 เมตร
ทางรถไฟจะไปอารัก
ผู้ใดล่ะ พอทีบอก
ผู้ใดอีกแล้ว045
045ว่านาใช่ ตรงไปผู้ใหญ่ มีโทรศัพท์สายเรียกเข้า
ข้ามทางรถไฟไปก่อนปลอดภัยว่าก่อน
วัดอินประชาราษฎร์พี่น้อง ผู้ใดล่ะโทรมา
บ่รู้แล้วเบิดแล้วเศร้านำทางอยู่แล้วสิได้
นี่นำทางล่ะ
ฮะ
<laughs> ดีดีดี
บ่มีคนนำทางอยู่บ่
แมน ว่าเรายังจอดถ่าอยู่นี่
ซีโบซีเบอยู่บ่
แล้ว GPS ถ้าเป็นยังไง
มีก็ยังไปเรื่อยๆอยู่อีกประมาณ600 เมตร
บ่ลงก็ลง
บ่ลงก็ลวงบ่ลวงก็ลง
สิฮอดแล้วก็ยังไปกันต่ออีก
ยังโทรอยู่เด้ เดี๋ยวก่อนเด้อโทรศัพท์ดับจีอยู่
ผู้ใดเนาะ อ้าวนี่บ่แม่นนี่บ่วัด พ่อใหญ่
ก็จะ
น่าจะเป็นวัดนี่บ่
อีก 270
นี่
วัดนี่ละ
วัดนี่บ่
วัดนี่ละวัดนี่ละ
เออวัดนี่ละ นั่นเดี๋ยวรถพญายุทธ นี่ละเขานี่ละ โอ้ยบ่ลงละพี่น้อง
บ่ลงก็เริ่มบ่เริ่มก็ลง
มาแล้วมาแล้ว ว่าแม่นฮอดแล้ว
ตอนนี้ได้บ่มีไง ตอนนี้ได้มั้ย
ได้ตัวเออ เอาพี่น้อง มาแล้วมาแล้วพี่น้อง แม่จริงมาถ่ายคลิปอยู่ <laughs> บิดบ่พ่อใหญ่
ดีจ้ะ
ไป มาหอดหลายขั้นเลยที่พี่น้อง เราจะทำการพักแรมอยู่ตรงนี้สถานที่นี้ค่ะพี่น้อง ปุ่นซุ้มให้ไปทานพุ่นยังบุญ
เพื่อล่ะ
ชัก
ที่ต้องสูงยังไง
ว่าจะเอาทางไหน ศาลาใหญ่ๆพุ่นบ่หรือจังไหน
ไปเห็นแล้วเท่าอยู่แต่
เพกรัฐคือยังบ่เห็นนะ
แม่หนึ่งจอดอยู่ที่ลึกลับเลยเด้
ต้องจอดลี่ลี่ลี่บ่
จอดลึกลับเลยที่ว่า
อ่ะ มาแล้วพี่น้อง พระเอกรัฐเอา
ไปหลีอยู่แต่ละ
พี่ดีใส่ละ
พี่บ่เห็น
บ่เห็นพระเอกรัฐดิ
หืม
บ่เห็นพระเอกรัฐดิ
อ๋อ มันยังไม่ที่สิมาก่อน
เป็นเรื่องผิดปกติบ่ ศาลาเพิ่นมีไฟบ่พ่อใหญ่
ต้องให้พักใส่แล้วมันยัง
นี่ล่ะเอาข้างพ่อใหญ่ยุทธบ่เฮา
มันยังหยุดบ่
เออนี่ล่ะข้างพ่อใหญ่ยุทธนี่ล่ะเฮา
มันไปขั้วเนาะ
นี่รถพัว น่าจะมีเสาไฟอยู่เด้นี่ นี่ปลั๊กไฟพ่อใหญ่ เอานี่ล่ะ
ไปทางขยะพร้อม
ตรงๆเออพ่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 อ อ่ะ อ้าวมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องมาหอดหน้าแล้วบ่พี่น้องหอดหน้าแล้วบ่
มาที่เหรอ
มาทางไหนนี่
เขาปักเหรอ
เขาปักบ่อันนี้ โนนดินแดง
ว่า
มาทางโนนดินแดง ดวกอยู่ได้ล่ะเพราะว่ามันมีแต่ลง อ้าวมาหอดจอดถึงอ้าวอย่าบอกเด้อว่า รถบัสมาคันแรกบ่ อ้าว มาพี่น้องรถป๋าโกมาคันแรกมื้อนี้เอ้า มาคันแรกของ รถบัสเราเลือกนอนเลยลูก เออแม่นเพราะไงเขามาอยู่ซื้อจากเขาปักเบิดอยู่แล้ว อ๋อพี่น้อง ทีมงานมา7-8คันเลยเด้พี่น้อง สถานที่กว้างขวางแห้งค่ะพี่น้องเอ้ยจะเป็น สุดยอดของคืนพักแรมวันนี้ หุ่นศาลาเพิ่นพี่น้องเอ้ย ศาลาโบสถ์หุ่นตัวหันอีกค่ะพี่น้อง โอ้อันนี้ศาลาเพิ่น เออเข้ามาถึงขั้นแรกแปลกขนาดเขาจอดอยู่ปตท.บางนั่น จอดปตท.บางนั่นได้นี่ อ๋อพี่น้อง <laughs> สุดยอดของการพักแรมพี่น้องคอสตูมก็มาถึงแล้วรถไทยรัฐ รถไทยรัฐ รถสามพี่น้องมาหอดแล้วพี่น้อง สามพี่น้อง มาสู่มา ค่ะรถใหญ่ยกค่ะทั่ว มาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องดีปลอดภัย รอรถบัสเราอีก3 คัน รอรถบัสอีก3 คัน น่าจะทยอยกันเข้ามาเนี่ยล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่ ไปจองปลั๊กไฟ ไปจองปลั๊กไฟ ไปจองปลั๊กไฟไว้ก่อน อ่ะ <laughs> ลูกๆก็ทยอยกันลงมาจาก รถ หาที่หลับที่นอนเลยลูกๆ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อย ทยอยกันลงมาแล้วค่ะ สาวๆ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีค่ะ